มากลับมาช่วงนี้ของเรานะคะมาอัปเดตข่าวของเอเชียกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ซันนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข่าวนี้ของเรานะคะกับการติดพนันกันค่ะของอูฉีหัวนั่นเองนะคะก็ล่าสุดเลยนะคะเขาบอกว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยเลิกกับภรรยาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ครับ อ่า
อูชีหัวนะคะดาราฮ่องกงรุ่นเก่าค่ะต้องออกมาแก้ข่าวทันควันนะคะเมื่อมีข่าวเมาส์กันหนาหูนะคะว่าเขานั้นกลายเป็นคนที่ติดพนันแบบงอมแงมเลยด้วยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะซีน่านิวส์เนี่ยก็เคยได้เสนอข่าวนะคะว่าเขานั้นกลับมาติดพนันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากหย่ากับภรรยาซื้อหยางจื้อนั่นเองนะคะเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะแต่ทางอูชีหัวนะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะคะว่าเขาไม่มีทางเอาอนาคตของตัวเองเนี่ยไปเสียกับการพนันแบบนี้แน่นอนมันเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ทำเด็ดขาดตัวเขาเองยังบอกอีกนะคะว่าเขาเล่นพนันก็เพื่อความสนุกค่ะเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นและไม่เคยเอาทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปลงทุนกับการพนันเลย อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของการพนันของอูชีหัวนั้นเนี่ยก็มีมูลความจริงอยู่บ้างเพราะเขาเคยออกมายอมรับว่าครอบครัวของเขานั้นเนี่ยเป็นนักพนันตัวยงเขาเคยเดินทางไปมาเก๊าสุดสัปดาห์นะคะเพื่อไปคาสิโนแล้วก็เคยมีคนเห็นเขานะคะกับนักแสดงเพื่อนซี้ค่ะเมียวเชียวเวยนะคะเข้าไปคาสิโนในช่วงวันหยุดแล้วก็เสียเงินพนันไปหลายพันดอลลาร์ค่ะ แถมเมื่อกลับไปฮ่องกงแล้วเนี่ยนะคะอูชีหัวเนี่ยก็ยังตั้งเล่นวงไพ่นกกระจอกอีกด้วยกับเพื่อนๆเป็นประจำค่ะ ส่วนเรื่องของการหย่าร้างกับภรรยานั้นเนี่ยนะคะอูชีหัวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องหย่ากับหยางจื้อเนี่ยเพราะว่าเรื่องของ
10月26日晚，吴启华在微博中承认了与妻子石阳子存在婚姻危机，
การที่เขาเนี่ยไม่ได้มีเวลาให้กันและกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงไม่มีเวลาให้ภรรยาและลูกสาวไม่ใช่เป็นเพราะอายุที่ห่างกันค่ะ
原因是有报道称石阳子因不甘以事做平凡主妇而决定去北京逐梦，并以单身姿态约会帅哥。
ซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยนะคะได้เริ่มห่างกันมานาน4 ปีแล้วเพราะตัวเขาเองเนี่ยต้องถ่ายละครอยู่ในฮ่องกงค่ะส่วนภรรยาเนี่ยอยู่ที่ปักกิ่งแต่เขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยจะดูแลลูกให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่ไม่ให้รู้สึกว่าเป็นปมด้อยนะคะที่พ่อแม่เนี่ย
这消息看起来原本先是点小道消息，却因为吴启华的澄清真实了起来。出生于1964年的吴启华，今年刚好50 岁，与太太石阳子足足大了21 岁。
เลิกลากันค่ะ
老夫少妻在外人看来，年龄上着实不配，相互交流必有代沟。
ก็เรียกว่าการพนันนี่นะฮะเล่นได้แต่ว่าต้องรู้จักพอดีนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเล่นแบบขำๆแบบนิดๆหน่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าไม่เอาทรัพย์สินอะไรที่แบบมีค่าของเราเนี่ยไปลงแบบอยู่ในกองพนันอย่างเดียว
อืม ถูกต้องครับ
นะอาจจะหมดตัวได้ไม่รู้ตัวนะคะ